ตึ๊ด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  เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นกล้องแฮะ อยู่ตรงไหนนะ อ้อ นั่นไง กล้องอยู่ตรงนั้นเองนะอึ๊บจึ๊บชึบอึ๊บ เจ้าของอยู่ไหนแล้วเนี่ย ทำไมเจ้าของถึงวางกล้องทิ้งไว้อ่ะ เอ๊ะ เอาเป็นว่าสวัสดีครับผม เออ ผมลูก้านะ เป็นนักเรียนของ Asterisk School กำลังจะเดินทางไป Asterisk น่ะ แต่ว่า ก็ นั่นแหละครับกำลังจะเดินทางไป เพราะว่าโดนพ่อแม่ส่งให้ไปอย่างนั้นนะ บอกให้เปลี่ยนความคิดที่มองโลกนะเหมือนว่าจะ ส่งไปดัดนิสัยด้วยละมั้ง เพราะว่าผมเป็นคนที่โลกใสมากๆเลย มองแต่โลกในแง่ดีน่ะ ก็เลยอยากให้มองความจริงเหรอมั้ง โอเค ส่วนนั่น เอาลืมแนะนำมาเลยพ่อผมเอง นั่นแม่ผมเอง ส่วนเพื่อนสมัยเด็กก็ ตอนนี้เขาอยู่ที่อื่นน่ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแหละ ก็คุยเรื่องอื่นดีกว่าเนาะเขาไม่อยู่แล้วจริงๆนะ ไปเดินทางกันต่อเถอะ
มันจะตามมาไหมล่ะเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ซ่อนไหมล่ะเนี่ย เหมือนแต่มันจะซ่อนได้แฮะ หวังหวังว่ามันจะไม่ตามมานะ ซ่อนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้ววิ่งต่อไม่ไหว เหนื่อย ต้องเงียบๆเข้าไว้เผื่อมันตามมา
โอ้ยไอเด็กเวรนั่นไปไหนรู้วะ
ต้องเงียบๆเข้าไว้
อ่ะ เห็นวิ่งมาทางนี้ด้วยฮ่า อยู่นั่นเองเหรอ ไหนไหนจะหนีไปไหนล่ะ ฮะ จะหนีฉันไปถึงไหนแกเห็นอะไรบ้าง
ไม่ไม่ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไอ้นี่
ไม่ไม่ไม่
แก รู้ไหมว่าฉันเป็นใครน่ะ ในเมื่อแกรู้ ว่าฉันทำอะไรลงไป
ไม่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 เอาครับ
ฉันคงเก็บแกไว้ไม่ได้หรอกนะถึงว่าแกจะเป็นเด็กก็เถอะ
ผมขอร้องแล้วครับ ผมผมผมไม่รู้จริงๆนะครับ
นี่นี่นี่ ไม่ต้องขอร้องหรอกนะยังไงแกก็ตายอยู่ด
ไม่เอาครับ
ี สะอิดสะเอียนชะมัดต้องมาฆ่าเด็กเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้พวกฆาตกรมัน ตกต่ำจนถึงต้องเข้ามาต้องเข้ามาฆ่าเด็กแล้วเหรอเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะ พวกฆาตกรสมัยนี้เนี่ย ฆ่าแม้กระทั่งเด็ก ที่ไม่รู้ อะไรเลย นี่ นายจากฉันไปแล้วสินะ ฮ่า เอาไว้มาเล่นกันอีกนะ เล่นกันอีก ชาติหน้าน่ะนะ <laughs>